องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดยโสธร วันนี้ช่วงเช้าพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนแบบกินอยู่ประจำและไปกลับเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ปัจจุบันมีนักเรียน 630 คน มีครูและบุคลากร 91 คน มีนายวิทูลวงทอง วิทูรางกูล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนที่ส่งเสริมทักษะต่างๆให้แก่นักเรียนเพื่อให้มีความรู้ความสามารถนำไปต่อยอดทางการศึกษาและประกอบอาชีพในอนาคต ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 28 อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เป็นโรงเรียนแบบอยู่ประจำ เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 652 คน ครูและบุคลากร 98 คน มีนางสุภาพรภาภักดีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะเชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนนี้เน้นการพัฒนาส่งเสริมการศึกษาด้วยวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการเพื่อยกระดับทางการศึกษาให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาและทันสมัยควบคู่ไปกับการส่งเสริมอาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของพื้นที่โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน